ครับสวัสดี สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับผม มาตีผึ้งกันอีกแล้วครับพี่น้อง นี้ที่บ้านเดี๋ยวที่บ้านครับผมโดยคุณน้าครับผม แกมันตามตัวผึ้งกันกินน้ำเจอไว้ครับผมสองรังนะครับวันนี้จะตีสองรังครับผม ซึ่งก็รังสวยๆอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้จะมีน้ำหวานเยอะไหม เราก็ไปลุ้นนะครับผม ตรงนี้ผมก็ ไม่ได้หาครับผมเพราะว่าติดจับของ คนในที่บ้านหรือคนในแถวบ้านนะครับผมทุกวันเลยครับผมซึ่งคลิปอาจจะได้ไม่ได้ถ่ายทุกรังนะครับผมเพราะว่า ต้องจัดทางกลางวันนะกลางคืนนะครับพี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับผมเดินตามสายห้วยนี้ไปครับ
ไอ้วะก็ไอ้ไอ้ไอ้นั่น
อืม มันโตรังเปิดมากินหลับมาอย่างนี้
โตเลยได้
อืม สามยศในรังแล้วกันนะพึ่งนะผมวะ
เออ อะไรนู่นจะเล่ตรงนั้นไม่ใหญ่นู่นนี่เหมือนอะไรเห็น
อืม
ไปทางนี้
เออขึ้นทางนี้วะ
ไปค่อยเล่
เออก็เลยก่อนอยู่เลยไหม สวัสดีอีกครั้งครับผมตอนนี้ก็เข้ามาถึงรังแล้วครับพี่น้อง ต่ำครับไม้นี้รังเบอร์เริ่มครับผม ไม่รู้จะมองเห็นกันไหมครับผมลื่นด้วยครับผมมัน จันครับผม อยู่ริมห้วยครับผม นู่นครับผมพึ่งครับผม รังใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่มากครับผม หัวน้ำเบอร์เริ่มครับผม ไปครับลุยครับผม จุดครบแล้วครับพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยครับผม อย่างใหญ่ครับพี่น้อง ควันน้ำตาลครับ โอเคผมโดนควันแล้วครับพี่น้อง หืม ต้องให้โดนควันให้หมดนะครับผมตั้งสองด้านนะครับไม่งั้นมันจะดุครับผม โอเคครับโดนควันแล้วครับผม มาโจมกันเลยครับผมรังใหญ่ครับพี่น้อง ตัวกำลังมีครับ นี่ครับผมหัวน้ำ ดูครับผม เบอร์เริ่มกับรังนี้พี่น้อง นี่ครับผม เหมือนจะจูบปึ้งได้เลยครับพี่น้อง ดูครับ ดูน้ำมันครับผม โอ้โหปิดตาอย่างสวยครับพี่น้อง นี่ผมคนหัวน้ำครับ ต้นเต็บล่างผมจะขอไปกินนะครับผมบางส่วนนะครับ จะขอสักครึ่งนะครับผม จะขอสักครึ่งนะครับผมที่เก๋ๆก็จะไม่เอานะครับ นี่ครับผม ขอตัดครับผม เดี๋ยวก็ จะไปอีกรังนะครับ ครับพี่น้องมาตัดกันครับผม วันนี้ตีต่ำๆนะครับผม พึ่งที่เพื่อนเจอมันต่ำๆทั้งนั้นครับที่ผมเติมสูงๆทั้งนั้นครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ต้องตัดเกสรออกก่อนนะครับผมตัดพึ่งนะครับผมเพื่อจะไม่ได้ปนกับน้ำหวานนะครับ นี่ครับผม ครั้งนี้จะน่าจะไม่มีเกสรครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับผม จะเหลือไว้นะครับผมไอ้ตัวได้ตดบ้างครับผม น้ำหวานก็เหลือไว้สักนี่ครับผมน้ำหวานเกือบจะไปตลอดรังนะครับผมแต่ว่าตัดไม่หมดนะครับผมจะเอาเฉพาะที่ เป็นหัวน้ำหวานนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเหลือไว้นะครับ ปิดตาสวยมากครับผม โอ้โหครับ โอ้โห นี่ครับผมได้แล้วครับผม น้ำหวานล้วนๆครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ หลายกิโลอยู่ครับพี่น้อง เหลือชิ้นนะครับผม นี่ครับผมชิ้นนี้ก็ครึ่งกิโลครับผม น้ำหวานเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง ก็พอตัดเสร็จต้องจะแต่ง โคนให้เขาด้วยครับผมเพื่อเขาจะได้ ตำก้อนน้ำหวานใหม่นะครับ ทุกหยดมีค่าครับผม กว่าจะเจอสักรังครับผม นี่ผมต้องแต่งกูดก้อนให้เขานะครับ แต่งแบบนี้การันตีได้เลยครับผมว่า รอบหลังน้ำหวานเยอะแน่ครับผม โอ้โหยาว กว่าศอกผมได้อีกครับผม ส่วนตรงนี้ก็ยังมีนะครับผมน้ำหวานนี่ครับผมจุดนี้น้ำหวานยังมีครับผม นี่ครับผมดูครับในจุดนี้น้ำหวานยังมีครับผมนี่ก็ เกือบหนึ่งเบนแล้วครับพี่น้องจุดนี้ ตัวของไม่เอาครับรังนี้ก็จะไปเอาอีกรังนะครับผมเดี๋ยว เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผม ครับรังแรกครับผม โอเคครับรังนี้ก็ ผ่านไปได้ดีครับผมก็ได้น้ำหวานหลายกิโลอยู่ครับ ผมว่าน่าจะ ห้ากิโลน่าจะได้ผมห้ากิโลครับนี่ครับ ก็เหลือไว้บ้างครับพี่น้องเหลือนี่ครับผมน้ำหวานจุดนี้นะครับผม เหลือน้ำหวานนี่ครับผมน้ำหวานนะครับดูครับ ประมาณหนึ่งเบนนะครับผม เดี๋ยวไม่เอานะครับผมให้เขาได้ตำรังโตแล้วก็ได้ต่อตัวมันนี้ครับผมตัวมันเตียบนี้ เพื่อจะมาจ้างน้ำหวานใหม่นะครับผม อธิบายกันคร่าวๆนะครับผมผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับผม เดี๋ยวไปเจออีกครั้งนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมลงมาถึงแล้วครับ นี่เรามาชมแล้วครับผม จากเมื่อตะกี้ครับผม ก็
อืมต้นคือว่าน้ำมัน
สี่ห้ากิโลน่าจะได้อยู่ครับผมนี่ครับผม
จำขวดปัน
ปิดตาสวยๆครับ
ที่ไม่ไม่นั่นแต่ได้แต่ไม่ปลื้อไม่ตรงนี้ปะนั้น
อืม ช่วย ทางนี้ครับผมประมาณ
ทุกที
เกือบสี่ขวดองค์แล้วครับพี่น้อง คุ้มอยู่ครับผมต่ำๆครับผม
อ่า รังนี้มันปฏิประจำน้ำพึ่งโรนี่ไม่ต้องกลัว
อืม ผมมาได้
ได้ได้
ได้สี่ขวดดูสิ
ร้อยนะได้ได้ใกล้ต่างเป็กนะ
สี่ขวดองค์ มัน แต่มันอย่าจันมดคือว่าป้านเลย
เออ
สวย ไปกันต่อครับผมยังมีอีกรังนะครับผมภารกิจยังไม่เสร็จกับวันนี้ครับผม ครับสวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้ก็ มาต่อกันอีกแล้วครับพี่น้อง หลังนี้บนร่มครับผมอยู่ต้นยางครับ ต้นยางพาราปลวกอยู่ครับนู่นครับผมพึ่ง จุดกบเข้าไปเลยครับผมขอจุดกบไปครับ กี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็ ใบตองเริ่มมีฟันแล้วครับ อยู่สูงนะครับผม เดินสบายเลยครับรังนี้ โอ้ควัน อืม ไอ้ควันน้ำตาลครับพี่น้อง นี่ครับผม ยืนตีสบายครับรังนี้ ก็จะสูงเลยครับพี่น้อง ห่างจากดินประมาณสามเมตรไม่ได้ครับผมประมาณสองเมตรกว่าๆครับผม นี่ครับผมพึ่งบเริ่มครับผม โอ้โหก้อนหัวน้ำครับผมปิดตาอย่างสวยครับ อืออะไรมันจะขนาดนี้ครับพี่น้อง ต้องกล้อมบุญนะครับผมมันตำยากครับ นี่ครับพี่น้องครับผม ลุยกันครับผม กบไม่ค่อยจะมีฟันครับพี่น้อง ตอนนี้นั่งอยู่บนโคนผึ้งนะครับ โอ้โหหัวน้ำครับรังนี้ โอ้โหสุดยอด โอ้โห นางฟ้าเลยครับพี่น้อง สวยมากครับผม อย่างไงครับผม ไม่จำเป็นต้องโบกหมดนะครับผมตำๆแบบนี้ ไอ้เขาได้อยู่ต่อครับพี่น้อง แต่ก่อจะป้อนน้ำผึ้งครับผมเพราะบ้านผม ตีจะ เพราะผมนะผมไม่ค่อยจะมีใครตีครับผม โอเคครับพี่น้องนี่ครับผมดูครับ ก้อนน้ำหวาน โอ้โหเต็มครับผมรังนี้ ถ้าได้แบบนี้ทุกรังมันสุดยอดครับพี่น้อง บอกเลยรังนี้เนี่ยเหมือนนางฟ้าเลยครับผมสวยมากครับผมก้อนน้ำหวาน ก็กาวอูมสวยๆเลยครับ อือหือ นี่น่าจะเป็นเกสรครับจุดนี้ครับผม น้ำหวานนี่ก็ ถือว่าสุดยอดเลยครับโอเคครับขอตัดครับผม โอเคครับผมลุยครับ ดุสักหน่อยครับรังนี้ ดุหน่อยครับผมดุเยอะเลยครับผม ต่อยปัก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 เลย เกสรครับพี่น้อง วางกันเป็นคนก่อนนะครับ นี่เป็นรังงอนนะครับผม กำลังสวยแล้วครับ วัดไหนนะ จ้าหน่อยครับผม เนื่องจากตัวลงในถุงเยอะครับ โอ้โห นี่ครับผมก้อนน้ำหวาน หนักกุดครับผมหลายกิโลครับรังนี้ หกเจ็ดกิโลน่าจะได้ครับผมเกือบสิบกิโลครับผม ยังมีครับพี่น้อง นี่คนนี้ก็เยอะครับผม นะ ครับปุ่นปุ่น ออนไว้นู่นหลังนี้ ด้วย <laughs> นี่ก็รังครับผม โอ้ยอย่างนี้ร้อย ร้อย ดูกี่รอบเล่นขึ้นเล่นลงอยู่ โอเคครับพี่น้อง ก็ ส่วนตัวมันผมจะเหลือไว้ครับไอ้ว่าเผื่อจะได้มาตีรอบสองอีกครับผม ก็จะขอเฉพาะน้ำหวานกับเกสรนะผม เอาตัวมันไปบางส่วนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอด้านล่างครับผม ไปชมโต๊ะอีกดังนะครับผมดังที่จับไปแล้วนะครับ ลุยเดี๋ยวผมนะ
เออตอนเลย
กลับมาถึงแล้วครับผมนี่ครับผมเกสรครับ
แต่เล่นทีเดียว
เกสรนี้มีน้ำหวานเจือปนอยู่ด้วยครับผม ก็ไม่กะเอามากันแล้วครับผม
ไม่ตัด
เป็นกิโลผมคนนี้เกสร นี่ก็ตัวมันครับผม นี่รังที่สองนะครับ รังที่สองต้องตัดเอาตัวมันมาด้วยครับผมเนื่องจากมันตัดก้นน้ำหวานไม่ได้ครับ นี่ครับรังที่สองนี่ผมว่าสิบกิโล
ฉีดต้นมาจริงนะมันนี่เลย
อืม มัน ตัวนี้รังแรกครับผมรังแรกก็ ประมาณ ห้ากิโลสี่กิโลกว่าๆเกือบห้ากิโลครับผม รังที่สองนี่เยอะครับผมได้เยอะมากรังที่สอง ก้นน้ำหวานปิดตา ขาวจ้วดเลยครับผม อู้
โอ้นะ
อู้อู้หนัก
โอ้ม เกี่ยวจุ่มตุ้ง
นี่ครับผมคนนี้
ไปว่าคนเดียวมัน
มันนี่ครับคนนี้ครับผม
สุดยอดเลย
เป็นสิบกิโลครับคนนี้หนักอึดเลยครับผม
แม่โอ้ยเลยท่านคนเดียวดิ๊ก
เดี๋ยวจัดการเนี่ยดูครับผมว่าได้กี่ขวดครับผม สองรังนะครับผม
ๆโอ้ยคนนั้นนะมันหว่าจริงนะแต่เลยใจบ่อยทุดเลย
อืม น่าจะประมาณ สิบขวดผมว่าเกือบครับผม นี่ครับผมปิดตาสวยๆครับรังนี้ นี่ครับผมต้องปิดตาแบบนี้ครับผมถึงจะสวยครับพี่น้อง
มันนู่นไม่จบไปจริง
เนี่ยใจตุ้งเนี่ยปันใจตุ้งแต่ นี่ไงก่อย กันใจมอน
เออ
โอเคครับผมทำน้ำผึ้งก่อนครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็กันใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็ได้มา นี่ครับผมอันนี้สิบขวดนะครับผมสิบขวดองค์กับอันนี้ครึ่งขวดนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมอันนี้ก็ ประมาณอีกหนึ่งเบนนะครับผมก็ประมาณสิบเอ็ดขวดนะครับผมทั้งหมดนะครับผม ถือว่า คุ้มอยู่ครับผมต่ำๆครับไม่ต้องปีนให้สูงครับ วันนี้ ไว้เจอวันหลังครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไอ้จุ่มแค่สิบขวดครับวันนี้